ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกตรงนี้เรียกได้ว่าอยู่ในภพเรือนของพันธุส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์เองมีจิตใจในการฝักใฝ่ถึงการอยากจะก่อร่างสร้างตัวสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเกิดขึ้น ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในจุดตรงนี้นั้นนะครับอยู่เคียงข้างกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการจะส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์เองก่อเกิดในลักษณะของแนวความคิดที่ดีแนวความคิดในการสร้างสติปัญญาได้ดีกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้คุณจะดูน่าเชื่อถือกันเลยทีเดียวครับจากการพูดจากการจาหรือการจากการติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับการยกย่องมักจะได้รับการเชื่อถือหรือถ้าเกิดคุณร้องขอความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้คุณก็จะเจรจาผ่านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเอกสารสัญญาต่างๆข้อตกลงต่างๆถือว่าดีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าช่วงเวลานี้ถือว่าลงตัวกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพพันธุซึ่งถือว่าเป็นในเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ 16 ธันวาคมในเวลา 10 นาฬิกาดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าเรื่องราวต่างๆที่จะทำให้คุณมีความสุขขึ้นมีความบริบูรณ์ขึ้นเท่ากับว่าชาวราศีสิงห์เองจะมีแรงขับเคลื่อนชีวิตที่ดูดีขึ้นมีความสุขขึ้นมีการบริบูรณ์พูนสุขขึ้นมากกว่านี้มีความราบรื่นขึ้นมากกว่าเดิมชีวิตของคุณมีโอกาสในการที่คุณคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับหลายๆคนอาจจะคิดอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือบางคนก็อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานถิ่นอาศัยกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือนะครับช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การท่องเที่ยวที่สนุกสนานกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่านะครับหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมก็ถือว่ายิ่งอยู่ในจุดที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์เองมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำนั่นเอง จึงเรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนนี้นะครับชาวราศีสิงห์เองนะครับดาวอาทิตย์ของคุณสำหรับในเรื่องราวของดาวประจำตัวโคจรอยู่ในจุดที่ดีตลอดทั้งเดือนนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับเริ่มโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของปุตตะเรียกได้ว่าธุรกิจการงานของคุณยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่มีรูปแบบของการที่อยากจะเริ่มต้นอะไรเกิดขึ้นแต่พอหลังจากในวันที่ 5 ธันวาคมดาวศุกร์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของอริของชาวราศีสิงห์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าดาวศุกร์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริของชาวราศีสิงห์ตรงนี้นั้นนะครับเรียกได้ว่าคุณอาจจะเจอเกี่ยวกับสถานการณ์ความอึดอัดนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องการงานอาจจะเจอเกี่ยวกับการงานที่อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันหรืออาจจะมีปัญหาอยู่ๆช่วงเวลานี้คู่แข่งขันอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณอาจจะต้องนะครับเหนื่อยในการต่อสู้และก็แข่งขันเกิดขึ้นได้อยู่แต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงแบบนี้ยังไงไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับคุณก็จะสามารถเอาอยู่คุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าธุรกิจการงานของคุณอาจจะเกิดอุปสรรคขึ้นมาได้ภายหลังจากในวันที่ 5 ธันวาคมเรียกได้ว่าอาจจะมีอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณต้องแก้ไขหรือการแข่งขันที่สูงเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่สุดท้ายนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นคุณก็ผ่านไปได้หมดแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงในการขับเคลื่อนในการที่จะสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ๆให้เกิดขึ้นนั่นเองส่งผลทำให้ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณอาจจะเหนื่อยอาจจะยากอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาหรือการแข่งขันอาจจะเจอการแข่งขันที่สูงแต่สุดท้ายคุณก็ผ่านไปได้หมดทุกอย่างนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นก็คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีพิจิกเรียกได้ว่าเรือนราศีพิจิกตรงนี้เป็นภพเรือนของภพพันธุนั่นเองการที่การเงินของคุณอยู่ในภพเรือนพันธุตรงนี้สื่อถึงในลักษณะของชีวิตของชาวราศีสิงห์หลายๆคนนะครับอาจจะคิดอยากจะลงหลักปักฐานในการอยากจะได้บ้านใหม่ในการอยากจะได้รถใหม่หรือต้องการทรัพย์สินชิ้นใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้กับเขาได้อยู่นั่นเองก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกันเลยทีเดียวครับที่เรียกได้ว่าคุณมีโอกาสได้ทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นกับเขาหรือนะครับบางคนก็อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากการขายทรัพย์สินกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้การเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวถือว่าไปได้ดีกันเลยทีเดียวล่ะครับเพราะสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นหลังจากในวันที่ 4 ธันวาคมดาวการเงินก็คือดาวพุธของคุณนั้นเริ่มหลุดจากการโคจรวิปริตแล้วนั่นเองทำให้เรื่องราวของการเงินของคุณมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะครับและก็มีความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมเรื่องสถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณก็เริ่มเข้าไปสู่ในโหมดที่เรียกว่าเริ่มลงตัวเริ่มสำเร็จและก็เริ่มเข้าที่เข้าทางกับเขาได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีสิงห์นั้นคือดาวราหูนั่นเองครับการที่ดาวราหูของคุณโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนมรณะเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวความรักของคุณอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าตึงเครียดหน่อยไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักนะครับเพราะเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของความรักของคุณอยู่ในมรณะ ยิ่งดาวศุกร์นะครับโคจรเข้าไปหลังจากวันที่ 5 ธันวาคม มันก็จะยิ่งทำให้คุณเองนะครับดูสถานการณ์ความรักอาจจะห่างเหินกันไม่ค่อยได้โฟกัสกันหรือลักษณะของคนที่มีความรักที่ระหองระแหงอยู่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการสิ้นสุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคนโสดอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ไม่ค่อยสู้ดีนะสำหรับคุณนะครับก็ยังเป็นลักษณะของความรักที่ยังติดติดขัดขัดและก็สุดท้ายคุณอาจจะไปต่อไม่ได้กับความรักใหม่ของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้หรือในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะเกี่ยวกับรักเพราะมันดูแล้วนะครับคุณยังไม่ค่อยได้โฟกัสหรือถ้าเกิดคุณมีรูปแบบของการโฟกัสไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะต้องมีจุดของการเจ็บปวดที่ทำให้คุณเองรู้สึกว่าห่างเหินกับคู่รักห่างเหินกับคู่ครองได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ความรักของคุณอาจจะดูจืดจางสักหน่อยจืดจืดสักหน่อยจืดชืดสักหน่อยนั่นเองก็อย่าไปโฟกัสเรื่องรักดีกว่าครับมาโฟกัสในเรื่องราวของความสำเร็จในเรื่องราวของวิถีชีวิตทั้งด้านการเงินการงานกันดีกว่าเพราะอย่างน้อยๆจุดของความสำเร็จในเรื่องราวเหล่านี้มันก็ปรากฏขึ้นมาอย่างเด่นชัดนั่นเองในชีวิตของคุณ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ของคุณนั้นถือว่านะครับเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวในการที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์เองมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้านการงานของคุณครับถือว่าโดดเด่นกันเลยครับกับการที่คุณจะสามารถนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือลู่ทางโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้อยู่ด้านการเงินของคุณนะครับอาจจะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายมากก็จริงแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคภาระต่างๆคุณก็ผ่านไปได้เช่นเดียวกันส่วนความรักก็เหมือนที่บอกไปว่าอย่าไปโฟกัสมันเยอะเพราะถ้าเกิดโฟกัสก็จะเหนื่อยแรงปวดใจเปล่าๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็พยายามโฟกัสในสิ่งที่เป็นงานเป็นเงินของคุณเป็นหลักดีกว่าช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการสร้างชีวิตในเรื่องของความสำเร็จนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยคหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ